ผมได้ตั้งคำถามเพื่อแสวงหาศักดิ์ศรีของนักการเมืองขั้วตรงข้ามคนที่ออกมาต่อต้านระบอบชินวัตรแต่วันนี้คนพวกนี้กลับเข้าคิวรอร่วมรัฐบาลอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเพื่อเกาะเก้าอี้เป็นรัฐมนตรีกันอย่างน่าชื่นตาบานพอรายการออกไปทำเอาแม่ยกกองเชียร์พรรคประชาธิปัตย์และกปปสนั่งไม่ติดเรียงแถวออกมาตัดช่องน้อยปฏิเสธเป็นพลวันคุณทยาทีปสุวรรณอดีตแกนนำกปปสโพสต์เฟซบุ๊กเขียนอย่างนี้ครับอย่าเหมารวมกปปสทุกคนส่วนตัวยังยึดมั่นในอุดมการณ์และไม่เคยคิดจะก้มหัวให้ความไม่ถูกต้องทิศทางลมเปลี่ยนอุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยนท่านผู้ชมครับถึงแม้บรรดานักการเมืองผู้นี้จะละทิ้งอุดมการณ์พลิกตัวจากหน้ามือเป็นหลังเท้าขายจิตวิญญาณทรยศมวลชนเพื่อเก้าอี้รัฐมนตรีทำถึงขนาดนี้แต่ก็ไม่แน่ว่าจะได้ร่วมรัฐบาลหรือเปล่าพิจารณาถึงคุณธรรมจริยธรรมยิ่งเห็นได้ถึงชัดถึงคำว่าตบัดสัตว์และห่างไกลจากการเป็นวิญญูชนคนธรรมดาที่ควรเคารพ